ผมว่า Ulanzi ที ที แปดแปด ไอ้ไม้เซลฟี่ที่ผมถืออยู่เนี่ย มันเลือกคณะผิดฮะ ตอนแรกผมตั้งใจจะรีวิวมันให้เป็นไม้เซลฟี่นั่นแหละ ก็ดูเอาครับ มันเล่นมีรีโมทบลูทูธยืดได้เกือบเมตรครึ่งรองรับ MagSafe แถมมันยังมีแง่งตั๊กแตนที่เอาไว้เกี่ยวถ่ายมุมสูงได้ด้วยครับ ส่วนอื่นๆน่ะผมว่าไม่ต่างเลยครับกับของที่มีอยู่ในตลาดแถมตัวมันเองเนี่ยใหญ่ใหญ่ครับใหญ่จริงฮะลองถามตัวเองดูนะครับว่าถ้าต้องแบกไม้เซลฟี่ขนาด สามสิบ เซนตอนไปเที่ยวพร้อมกับมือถือ power bank ขวดน้ำผมไม่เอาสปอนเซอร์จะเข้าไหมวะเนี่ยแต่แต่แต่ไอสิ่งที่ไม้ตัวนี้นะครับยังไม่โดนขายทิ้งเพราะ
อ่ะผมทำให้ดูเลยดีกว่า
ด้วยความที่ตัวมันเนี่ยมีแง่งตั๊กแตนที่เอาเกี่ยวกับตัวโต๊ะเวลาถ่ายสินค้าหรือถ่ายของจากมุมสูงแบบไม่ต้อง set up เยอะฮะอย่างปกติผมต้องกาง C-stand ใส่ถุงถ่วงน้ำหนักพอมีไอ้แง่งนี้เนี่ยนะครับมันก็จบงานได้ไวขึ้นนะผลลัพธ์ก็ไม่ต่างกันมากด้วย สรุปแล้วใครที่กำลังมองหาไม้เซลฟี่ที่เป็นกระบองได้แอดลอเลนที่สเปคครบรับกับความใหญ่ของมันได้หรือ creator ที่ขี้เกียจ set up เวลาถ่ายของมุมสูงผมว่าไอ้ขาเนี่ยเหมาะกับคุณฮะเกือบลืมบอกไปครับผมได้มันมาจาก Ulanzithailand ฮะผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ